สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์นะคะ 12 โวลต์ อันนี้เราต่อกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า เราจะใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ให้ดูนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราไม่มีต่อกับไฟบ้านเลยนะคะ เราต่อกับปลั๊กพ่วงไว้แล้วนะคะ ลูกค้า สายปลั๊กพ่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูนะคะ ว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง เดี๋ยวลองเปิดทีวีดูนะคะ โอเค ทีวีของเราใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดพัดลมนะคะ
เป็นทั้งชะนี เป็นทั้งไม้กันหมาเลยอะ
พัดลมเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราต่อเปิดโน้ตบุ๊กนะคะ โอเค โน้ตบุ๊กใช้งานได้นะคะ ชาร์จแบตโทรศัพท์ดูนะคะ โอเค ชาร์จแบตติดนะคะ ลูกค้าใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายตัวแนะนำให้ลูกค้าเตรียมแบตเตอรี่ให้เพียงพอกับการใช้งานด้วยนะคะ
บางทีสับสน ว่าทนทำไปทำไม เพราะไม่มีใคร ลงใจมาเป็นเจ้าสาว ช่วยงานทุกคราว
ก็เลยต้องโยกโยกโยกให้มันลืมโศกโศกโศกกันมาจากโบกโบกโบกให้ลืมความช้ำก็เลยต้องเด้าเด้าเด้าบ่ให้มันเศร้าเศร้าเศร้าลืมคนที่เอาเอาเอาใจเขาไปเอาวันนั้นให้มันลืมอาย
ใช้หม้อแปลงไฟ 12 โวลต์ ต่อเข้าอะแดปเตอร์อินเวอร์เตอร์ครับ
บวก ลบ